ปาร์ตี้ <laughs> หมู่บ้านเห็ด หมู่บ้านเห็ด ทุกคน โพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ๋ย มาพ้อดงเห็ดสองพี่น้องนี่ สวยงาม โอ้ย
ลูกมัน
อุ้ย นี่ เกาะหัวเขมร ซอนเห็ดทุกคน พี่นี่บอก โอ้ย สวยมาก
สวยมากเลย
นู่นอีกดอก ออนซอนแจ้เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เรียนเลยนะ โอ้ย ฟินเนาะ
สวย
เอาหัวหัก หนูจะเอาเห็ดผึ้งดอกนี่มันจะมุดไปถึงไหมนี่ เห็ดผึ้ง พี่นี้เห็นเห็ดเหลือง ยายสนเห็นเห็ดผึ้ง พี่นี่บอกว่าเห็นแต่เห็ดดอกแก่ๆ นี่มันอ่อนก็มีเนาะทุกคนเนาะ เห็นแก่หรืออ่อน ฮะ
แก่หรืออ่อนนะ น่าจะแก่
จะบอก เอ้า ปูด มีแต่แก่ๆ ว่าซั่น โอ้ย อันนี้ก็แก่ อ่อนๆ ก็มีแจ้ นู่นอีกสองดอก โอ้ย อันไหนมันขึ้นก่อนมันก็แก่เนาะทุกคน เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนเด้อ สามดอกคุณเด้ ตรงนี้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ปูนอีกดอกหนึ่ง ไปเอาดอกนู่นก่อน อุ้ย ตรงนี้ดอกหนึ่งทุกคน เกือบเหยียบ หนูได้สี่ดอกเด้ตรงนี้ สี่ห้าดอก อยู่ใต้ต้นเบอร์รี่ <laughs> อยู่ใต้ต้นเบอร์รี่ เห็นดอกเดียวยังไงตั้งสี่ห้าดอก โอ้ย ทุกคนดีใจเออ นุกหนานเลย นุกหนานเด้อทุกคนเด้อ ได้ห้าดอก ดอกที่หกนี่ไม่รู้ว่าจะเหลือให้เรากินไหม อันนี้ไปบ้านเก่าแล้ว เปื่อยเต็มอยู่นู่น เอาได้ เอาได้ เอาได้
มันน่าจะมีดงเห็ดดง
พี่ลองเอาดอกนั่นขึ้นมาดิ
ไหน
นั่นเด้ดอกใหญ่ปะนะ ดอกแม่มันนะ เอออันนั้นดอกลูกอันนั้นดอกแม่
มีดอกแม่ดอกโอ้ย
โอ้ พอได้เล็มอยู่
โอ้ย
เจ๊ ดอกนั่นงาม
ไหน นู่นน่ะหรือ งามพอ
ดอกนี่งาม เอา โอ้ยตกตะลูก โอ้ยมันอยู่ในป่าเบอร์รี่งามตัว
มันงามเมื่อละ
นู่นน่ะ
งาม
งาม อันนู่นถึงงอมนู่นดอกนู่นงอมแล้วนู่น พี่ หมู่บ้านเห็ดหมู่บ้านเห็ดทุกคน
อันนั้นพ่อแม่มัน
อันนี้พ่อแม่เห็ด พี่นี่บอกพ่อแม่เห็ดไปเอาลูกเห็ดไป
ลูกเห็ดอยู่นี่ ลูกเห็ดน้อยๆนี่
ไปเอาตะมุตะมิ
ตาเอาปุ๊บ จะปุ๊บจะมิบก่อนเนี่ย
โกยเอานู่น
โอ้ยเอานี่ลูกมัน
นี่ลูกเห็ด
นี่อีกอะ
นี่อีกไงเออเอาไปนั่นแหละอันนี้อาหารลุง <laughs> อันไหนเหลืองๆอาหารเราพี่เอามีดงัดเอา <laughs> พี่เอามืองัดไม่ขึ้นดอก
ลูกมัน โอ้ขึ้นนะ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้น ขึ้น
โอ้มันงอ
มันงอ
มันงอโอ้ยอันนี้แหละเอาไปฝากลุง <laughs> อยากได้แต่ขาวๆหลายนี่
อันนี้ลุงมา
นี่แหละเขาเอาใต้ดิน
เวลาคนแล้วก็ชอบดำๆนี่แหละ
เอออันเฮ็ดเขาเรียกว่าเหมือนหน่อไม้ใต้ดินน่ะพี่ คนฟินเขาจะกินแบบนี้แหละเหลืองหน่อยก็ไม่เอาทุกคนเอ้ย
อันนู้นนะพ่อแม่มันเอาไหม
เอาไอเองกินอันนั้น
เดี๋ยว
นู่นอีกดอนนึงเจ้ให้หนูเก็บได้ไหม
นี่ ได้
เจ้มาส่องกล้อง
จะดูอันลูกมันไง
หนูอยากสัมผัสทุกคน
มา
โอ้ยป่าแตกแล้วเด้อ
แล้วมีดอยู่ไหนล่ะ
เอาพี่ไปเก็บโพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ๋ย มาพ่อดงเฮ็ดสองพี่น้องเนี่ย <laughs> สไตล์แบบนี้เด้อ
นี่ก่อนนะ
นู่น
อันนี้เอาพ่อแม่
มาคานมาคานมา เอาเดี๋ยวเอาแต่ขามันเออกองไว้ก่อนกองไว้ก่อน กองไว้ก่อน
ลูกมันต้องมีแถวๆเนี้ย
มันมดแล้วแหละ
<laughs> พอหมด
<laughs> มดหลุ่นละลูกมันอ้อๆอยู่นี่น้อยๆอยู่นี่ เด้อ
นี่ไงมันใช่ไหม
นี่นั่นแหละโอ้ยสวยงามทุกคน
อุ้ยตาย
สวยงาม โอ้ย
นี่ลูกมัน
อุ๊ย
นี่
เกาะหัวเขมร เอาโชว์หน่อยสองดอกแจ้ เดี๋ยวให้ดูหันขาด้วยเอ้ยโอเคจ้ะ
ลูกมัน
สวยๆเลย
ในร่องนั้นไม่มีเนาะ
ไปเอาตรงนู้นซอนเฮ็ดทุกคนพี่นี่บอกโอ้ยสวยมาก
สวยมากเลย
นู่นอีกดอก เจ้เอ้ยเจ้อ่อนซอนเนาะ
โอ้ยอ่อนซอน ตรงไหนอีกอะนู่นนะเท้าเจ้านะเก็บได้ปะเฮ้ย
โอเค อ่อนซอนเจ้เอ้ย
นี่ก็ขางามมาก้เลย
โอ ย เออ
ขางามมากเลย
ฮักดังกวบกวบ
ใช่
นู่นดูต้นนู่นทั่ว พี่น้องเอ๋ย
โอ้ย
ฟินเออ ดอกนี่งามจัง เอาเจ๊ เมียนเลยเจ๊
เมียนเลยนะ
เมียนเลยนะ โอ้ย ฟินเนาะ
โอ้ย สวย
หันมาทางนี้ดิ สวยมาก
สวยมาก
อ่ะ โอ้ย อันนี้กินได้ไหมเนี่ย โอ้ย อันนี้หนอน โอ้ย มันก็อยู่รกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ป่าก็รกรก <laughs> ขย้อนพากันมาหาเจอเนาะ <laughs> เอ้ย ป่ารกปานนี้ก็พากันมุด
อันนี้อะไรเนี่ย ดูดิ
ไหน โอ้ย สนจีเกาะตา
เนี่ย
อันนี้เอาไม่ได้ โอ้ยพี่ <laughs> อันนี้มันอยู่ในโพรง เห็ดอยู่ในโพรง
ได้ไหม
เห็ดอยู่ในโพรง
ได้ไหม
<laughs> มันจะเน่าหมดน่ะเด้ โอ้ย ก็อยู่ในโพรง เน่าหมด เฮ้ย เสียดายแท้ ไว้นี่แหละ
ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว มัน โอ๊ย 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 จิล่ม <laughs> ยืนไม่ได้ อันกิ่งสนมันเกาะหัวหนู <laughs> มันดันหัวหนูไว้ เอาไปหนาเรื่อย เอาอีพี่เอ้ยที่นี่
มันจะมีลูกมันอยู่แถวๆนี้
โอเค ว่ามันเดินยาก
มีแต่พ่อกับแม่มันเลย
มีแต่พ่อกับแม่ ถ้าวันนั้นเรามาถูกสายก็ เรามาค่ำเฉยๆดอกพี่วันนั้นน่ะ เราก็เลยเวียนแถวนี้มาไม่ได้ รุ่นเดียวกันหมดทุกคนเอ้ย อันไหนกินได้เราก็จะเอาอันนั้นแหละเนาะ ไม่ต้องเลือกมันดอก ดูบ้านเราเขาก็กินกันจนดอกด่างเหลืองๆนี่เนาะ นี่ไงเจ๊ดอกหนึ่ง
อ๋อ นี่ก็ยังดี
โอ้ย เนี่ย
โอ้โห สวย
ขาอวบๆอยู่เลย
เอาไป
เอาวางไว้เลย เอาวางไว้เลย อันไหนได้ขาก็เอาขา
สวย สวย สวย
นู่นน่ะ สองดอก สามดอก ลุยป่าไปเอาทุกคน สามดอก มีดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันเจ๊ โอเคอยู่ ดอกเล็กดอกใหญ่ เออ ปาด
มันบ่ได้ใกล้เฮาหรอก มันมีต้นใบไม้
เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนเด้อทุกคนเด้อ เอาดอกนี้ อุ้ย ไม่ มันผุแล้วไม่เป็นไร นึกว่าแต่จะเอายาก จ้า นี่จ้า สองดอก ดอกที่สามยิ่งแต่ขาใหญ่ โอ้โห ได้สามดอก ตรงนี้สามดอกทุกคน สวยๆเลย สวยอยู่ด้วยเนาะ พี่นี่เรียกถามเอาได้ไหม นู่นทุกคนอันนึงอยู่ในรูนู่น ถ้าว่ามันติดกับเห็ดเบื่อก็จะไม่เอาเด้อ แต่ดอกนั้นมันไม่ใช่เห็ดเบื่อ มันก็เอาได้ โอ้ย จะล้ม ดูอันนี้ก่อน ว่าอันนี้กินได้ไหม อันนี้กินได้ อันนี้ก็กินได้จ้า ถ้ามันอยู่ติดกัน ติดกับเห็ดเบื่อเราก็จะไม่เอา กินได้จ้า งามด้วยเนาะ นู่นอีกดอกนึง อันมันแก่ก็ไม่เอาพี่ เราก็เอาดอกไหนกินได้ อันไหนขามันก็เอา นี่งามๆ นี่ยังงามอยู่นี่ อันนี้พี่นีชอบ ขาลายเนี่ย พี่นี่ทำไมจะไม่มีลูกน้อย พี่นี่บอกว่าเห็ดมันแก่ไม่เข้ามา นี่นะ พี่นีบอกว่ามีแต่เห็ดรุ่นราวคราวเดียวกับพี่นี <laughs> ไม่ใช่รุ่นยายสนเด้อ <laughs> โอ้ยม่วนเออทุกคนเออ <laughs> พี่นีออกป่า นู่นน่ะ ได้เตรียมตะกร้าแล้วกระต้าหนึ่งอ่ะ
เอา เจ้าว่าจะเอา
เอาอีกกระต้าหนึ่งไง พี่เอาตะกร้าไปรถเลยก็ได้เด้อ น้องจะเดิน
ไปด้วยกันเนี่ย
เอาน้องจะเดินก่อน ถ้ามันมีเยอะจะเรียกอีก น้องจะเดินลุยไปดงคริสต์มาสนู่น เดี๋ยวจะเรียก ดอกนี้เอาได้บ่ โอ้โห หัก เน่า นู่นอีก มาบ่ทันเห็ดทุกคนเอ้ย วันนั้นมาไม่ใช่อะไรดอก ฝนมันตก ฝนมันตกก็เลยพากันวิ่งเข้าบ้านกัน มาหลายๆ คนวันนั้นน่ะ มาป่าแถวนี้แหละ ข้ามมาอีกโคกหนึ่ง โอ้ย โคกนี่ก็มีเห็ดทุกคน นู่นอีกดอก อุ้ย สองดอก สามดอก สองดอก สามดอกจ้า ดอกหนึ่ง อุ้ย สี่ดอก ห้าดอก หกดอก แดดมันแยงตา ที่ไหนได้ เป็นกองเลยจ้า เป็นหมู่ เป็นหมู่เลย เอาหัวหัก เอาได้อยู่ ได้หกดอกจ้ะ อีกดอก อันนี้มันอยู่ในดงเบอร์รี่แม่ทุกคน มันเพิ่งขึ้นทีหลังนี่ งามๆ เลย ดูสองดอกนู่นละโงกละหงึนเลยทุกคนเอ้ย แต่จะเอาดอกนี้ อยู่ใต้กิ่งไม้นี่ ปาดติโท โพดโพบักโม่บักแตง เอ้ย งามแท้ฮะเนี่ย บางทีช้าหน่อยก็จะว่าเด้อ เอาถ่ายค้างไว้ทำหน้าจอ งามเนาะทุกคนเนาะ อ่อนซ้อน เอาบ่ได้จ้อย มาช้าแล้วข้อยอยู่นี่เด้อ ปีหน้าค่อยพ้อกัน ดู มองบ่ดีก็บ่เห็นเห็ด เห็ดผึ้งดี สัปปิตติ อันนู้นก็เห็ดผึ้งดี เห็ดผึ้งขม ก็เอิ้นว่าสัปปิตติ อันนี้แม่นอีหยังเนาะ อันนี้เนาะ เห็ดอีหยังมันคือหัวลายๆ อันนี้มันจิใกล้เคียงกับเห็ดผึ้ง ผึ้งอยู่แต่ว่าเห็ดอีหยังบ่แน่ใจ มันชอบขึ้นตรงที่ชุ่มๆ ตามคลองนะทุกคน ก็เลยมาหาในเลาะคลองเด้อ อุ้ย เห็ดผึ้งเนยก็น่ากินแท้ เดี๋ยวลงคลองก่อน อุ้ย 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 ไหล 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 ลื่นไหล อันนี้ก็ผึ้งหยังเนาะนี่เนาะ อันพวกเห็ดผึ้งเนย เออ ใช่ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ ไปเห็นเห็ดผึ้งเนยสองดอกนี่ น่าเอาแท้ น่าเก็บเอาแท้ทุกคน นี่ใช่ เห็ดมะนาว เห็ดผึ้งมะนาวไหมทุกคน เนี่ย เขาเอิ้นเห็ดผึ้งมะนาวบ่จ๊ะ ยายบ่เคยกินแหม เห็ดปวก เห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดโคน อันนี้เห็ด คือเห็ดโคนบ้านเองเลยทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็เน่า อยู่ติดกับเผิงเน่านี่ รถอยู่ไหนเนาะ เจ้อยู่ทางไหนแล้วเนี่ยเจ้ เจ้อยู่ไหนเจ้ เจ้ พี่
อะไร
อยากกินเห็ดอันนี้นะพี่
โอ้โหเห็นเต็มเลยก็ เห็นเต็มเลย มันเห็ดอะไรล่ะ
อันนี้มัน โวยตะติไหม มันจะมีโวยตะติกับเห็ดผึ้งมะนาวน่ะ เราก็มองไม่ออกไง ก็เลยไม่กล้าเก็บ
ไม่รู้ เออเนี่ยเห็น
ใครรู้บอกด้วยเด้อทุกคนเด้อ อันไหนไม่กล้ากินก็ไม่เก็บไม่เก็บกันเด้อทุกคน
เนี่ยเอา
คือว่ามันกลัวมีคู่แฝดไง
ก็เห็นเต็ม
อยู่กับถนนนี่ คือกันเลย
แต่นี่
ถ้าหน้าซึกสืบฤดูใบไม้ร่วงแล้วน่ะ ถ้ามันร่วงมันจะเยอะมากเห็ดอันเนี้ย
มากิน
ตะเมะตะแมะอยู่นะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้
กับตะไคร้
ขาว
นี่นี่นี่โอ้มันเป็นเห็ดแบบนี้ นี่แหละ
เห็ดอะไรล่ะเนี่ย เนี่ยเยอะเนี่ย
ก็ว่าเออ
เออบ่รู้กินได้บ่
หั่นไปด้วยทุกคน หั่นเราได้กระจาดนึง หั่นไปอย่างกันนี่ไม่ต้องเอาขยะไปทิ้งบ้าน เดี๋ยวไอ้พวกแมงมันจะเข้าบ้าน